นี่คือต้นกล้วยตานีดำนะครับ กล้วยตานีดำต้นจะดำกาบดำเลยครับ ครับ หน่อกล้วยตานีดำนะครับ หน่อละห้าร้อยบาทนะครับ รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้ว หน่อละห้าร้อยบาท มีทั้งหมดสิบหน่อนะครับ ติดต่อมาก่อนได้ก่อนนะครับ ต้นกล้วยตานีดำให้ดูเครือเครือก็เหมือนกล้วยตานีทั่วไปนะ อ่ากล้วยจะไม่ดำนะครับ เห็นเครือไหมครับ อ่าข้างบนโน่นครับ จะไม่ดำนะดูเครือนี้ จะเห็นไหมโน่นครับ กล้วยจะไม่ดำนะครับ กล้วยจะไม่ดำลูกจะไม่ดำนะครับ เหมือนกล้วยออกมาจะเหมือนเหมือนเหมือนกล้วยตานีนั่นแหละนะครับ แต่ต้นเขาจะดำนะครับ ต้นจะดำต้นใหญ่นะครับ กล้วยตานีดำนะครับ ใครสนใจหน่อหน่อละห้าร้อยบาทนะครับ รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ มีแค่สิบหน่อเท่านั้นนะครับ อ่าหน่อนี้จะสูงหน่อยนึงนะครับ หน่อนี้จะสูงหน่อยนึง หน่อนั้นส่งไม่ได้ครับ ต้นนั้นใหญ่แล้วนะครับ แล้วกำลังแตกหน่ออีกประมาณสิบหน่อนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ดูกอ ครับต้นจะดำเนาะต้นจะดำกาบดำนะครับ หน่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ติดต่อทางไลน์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับสำหรับหน่อกล้วยตานีดำหน่อละห้าร้อยบาท รวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ หน่อละห้าร้อยบาท สำหรับหน่อกล้วยตานีดำนะครับ อันนั้นใหญ่แล้วนะครับพวกนั้นต้องมารับเองนะครับ ส่งไม่ได้ครับ ถ้าต้นนั้นมันใหญ่แล้ว อ่าใครสนใจก็ทักมาไลน์นะครับ ทักมาทางไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ สำหรับหน่อกล้วยตานีดำ